Minor Change เปลี่ยนเล็กน้อยนะคะของ GLA ตัวนี้โฉม Facelift นะ ใครที่ชอบหลังคาแก้ว มาจัด Facelift กันดีกว่าในงบล้าน99 วารันตีศูนย์ยาวทั้งคู่ คันนี้ถึงปี 27 คันนู้นถึงปี 26 นะคะ GLA โฉมใหม่และยังเป็นโฉมปัจจุบันอยู่ The All New GLA 200 AMG Dynamic นะคะ นามสกุล AMG Dynamic ไม่ย่อไม่หย่อน ไม่กักออปชั่นแน่นอนนะคะ เพราะว่า GLA 200 เนี่ย เป็นหนึ่งในรุ่นเรือธงหรือ flagship model ที่ Mercedes-Benz ตั้งใจใส่เต็มในการดึงดูดนะคะ เศรษฐีอายุรุ่นใหม่นะ อาจจะ Gen Y บวกลบนะคะ Gen Y บวกลบ ได้ Gen Z หน่อย อาจจะได้ Gen X ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรถที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำแน่นอน สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนเลย พบกับหนิงเน่งธีดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall ค่ะ และวันนี้ค่ะในไลฟ์สดประจำวันพุธ อันแสนสดใสเวลาบ่ายโมงแบบนี้นะคะ เน่งอยู่กับ GLA เข้าใหม่ทั้ง 2 คันเลยที่บอกว่ามีโปรไฟล์เด็ดนะเรียกได้ว่าทั้งวิ่งน้อยและสภาพกริปเนี่ยเป็นคัน top ของประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ โดยมีให้เลือกทั้งโฉมหลัง Facelift เรียบร้อยแล้ว อย่างคันสีเทาที่จอดอยู่ทางด้านหน้านี้นะคะ แล้วถ้าใครที่มองงบประมาณอยู่ในช่วงล้านกลางๆนะคะ ตัวก่อน Facelift เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าเล่นมากๆเลย ทั้ง 2 คันเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น GLA 200 AMG Dynamic ตัวท็อปสุดทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่ง GLA โฉมใหม่เนี่ยก็เรียกได้ว่าดีแล้วก็ลงตัวนะทั้งในเรื่องของขนาด body option เทคโนโลยีแล้วก็สมรรถนะเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าถ้าคุณนะมีงบอยู่ใน range ประมาณล้านกลางๆถึงล้านปลายๆนะคะ อยากได้รถที่เป็นไซส์พอดีนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป ใช้ง่ายดูแลรักษาง่ายขายต่อราคายืนนะคะ GLA ก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆเลยทีเดียวนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะตามไทม์ไลน์ของช่วงเวลาเลยดีกว่าเนาะเอาตัว The All New GLA ก่อนเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ค่อยมาตัว Facelift นะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยว่ามันมีออปชันอะไร มีสเปคอะไรที่แตกต่างจากตัวก่อน Facelift กันบ้างนะคะ โอเค อย่างนั้นมาเริ่มต้นคันที่คันขาวนะคะ สุดสวยนะคะ อลังการของเราคันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะโห ก่อนที่จะไปพูดถึงออปชันนะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมันสวยใหม่กิ๊กออร่าจริงๆนะคะ เพราะอะไร เพราะแตะถนนมาเพียงแค่ 14,000 กิโลเท่านั้นทุกคน 14,000 กิโลในสภาพแทบจะเหมือนรถใหม่ที่จอดอยู่บนโชว์รูมเลยทีเดียวนะ โอ้โห แล้วราคาเนี่ยประหยัดเป็นล้านนะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหา GLA อยู่ ไม่ว่าคุณจะกำลังหามือสอง หรือคุณอาจจะดูป้ายแดงอยู่ ไม่ต้องวกไปโชว์รูมป้ายแดงเลย ขายต่อก็ราคาตกเปล่าๆ มาดูตรงนี้ดีกว่าสบายใจ สภาพก็ใกล้เคียงป้ายแดงมาก ๆ อีกด้วยนะคะ คันนี้ 14,000 กิโลแบบนี้ชุดแต่งหล่อ ๆ ค่ะ AMG Body Styling ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ ตัว LED High Performance ฉายไกลมีเส้นไฟเบอร์ออปติก หน้ากระจัง Diamond Grille นะคะ สุดเท่นะคะ รวมทั้งเซ็นเซอร์ Distronic อีกด้วยนะคะ detail ของตัว AMG นะคะ ก็จะมีทั้ง นี่เลยค่ะ คิ้วสีดำ High Gloss Black มีทั้งตัวโครเมียมเงาที่อยู่ด้านล่างนะคะ ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ สีเทา เข้มอ่อน โอ้โห ดูมี detail จริง ๆ รวมทั้งโลโก้ AMG ที่ เรียกได้ว่าโดดเด่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นโลโก้ AMG ใหญ่ที่เวลาที่เราถอยไกลๆเนี่ยก็ยังเห็นโลโก้อย่างเด่นชัดนั่นเองนะคะ รอบคันเนี่ยนอกจากชุดแต่งจะหล่อแล้ว สเกิร์ตจะสวยแล้ว ยังมีออปชันดีๆ อยู่ภายนอกอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Blind Spot Assist นะคะ Keyless Go นะคะ คิ้วโครเมียมต่างๆนะคะ ไฟท้ายที่มีความล้ำสมัยมีความเรียวยาวค่ะ แล้วก็กันชนหลัง diffuser หลัง ปลายท่อโครเมียมทั้งสองข้างที่ยืดออกมานะคะ เปิดฝาท้ายขึ้นมา มีพื้นที่กว้างขวางจริง ๆนะคะ สามารถใส่ของได้มากมาย เท่านั้นไม่พอสามารถพับเบาะใส่ของยาวๆไปอีกด้วยนะ ด้านหลังฝาท้ายไฟฟ้า สวยๆ สบายๆ เข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนนะคะ คุณผู้หญิงถือของจากซูเปอร์มาร์เก็ตมานะคะ ไม่ต้องเปิดเองให้เมื่อยแขนเลยทีเดียวจ้ะ จิ๋วพริกขี้หนูเอาจริงๆก็คือไม่จิ๋วหรอกเนาะ เพราะว่า GLA เนี่ยนะคะเป็นไซส์ compact ที่ไม่จิ๋วนะจ๊ะตัวเองนะ อ่ะ สตาร์ทเครื่องกัน นะคะ โอ้โห ทุกคน สตาร์ทแล้วเป็นยังไงบ้าง Ambient Light กระจุยลุยแหลก โอ้โห นะคะ หล่อจริง ๆ นะสำหรับ Ambient Light ของ GLA ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยรุ่นใหม่นะคะ 3 ก้าน โครเมียมมี touchpad สามารถที่จะนะ shift เกียร์แบบ Tiptronic ได้นะคะ หน้าจอ 10.25 นิ้ว 2 จอ สวย ๆ ใหญ่ ๆ อลังอลังมี interface ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย ใครถนัดภาษาจีนก็เลือกภาษาจีนได้นะจ๊ะ เรียกได้ว่ามี interface หลายภาษามาก ๆ ระบบต่างๆนะคะ ล้ำสมัยนะคะ ครบถ้วนนะคะ Navigator เป็นแบบ Live Traffic เพราะว่ารถต่อเน็ตอยู่ตลอดเวลา นอกเหนือจากนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวAmbient Light นะคะ หลายคนชอบมากเลยเวลารีวิวนะ ชอบให้รีวิวออปชันนะคะของ Ambient Light นี่นะคะ นี่ โอ้โห
สวยมาก
มากกว่า 64สีนะ
เนี่ยมีหลายสีมากเวอร์โห่สีแดงสวยมาก
เนี ย อุ๊ยเลิศเปล่านี่นะคะ มันสามารถที่จะทำเป็นแบบ คละสีแบบนี้ได้ด้วยนะน้องยา
ใช่ค่ะ คือแบบว่าเลิศมากๆเลยเนี่ย
โอ้โห
สีแดงสวยเนาะ
เลิศชอบนะคะ แล้วภายในของเรานะคะ ก็ยังเต็มไปด้วยออปชันอย่างดีเลยที่ชาร์จ Type C มากมายนะคะ สามารถใช้ Touchpad ได้ หรือใครถนัด Touch ตรงนี้ก็สามารถที่จะ Touch ได้นะคะ ภายในใหม่กริบแบบนี้ค่ะ 14,000 กิโลเท่านั้นทุกคน ใหม่กริบจริงๆ น่าเป็นเจ้าของมากๆนะคะ แล้วก็ออปชันเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์เรานะ ถามหน่อยทุกวันนี้ใครจะไม่ใช้สมาร์ทโฟนเนาะ เพราะฉะนั้นตัวรถค่ะ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อมือถือของเราอย่างไร้รอยต่อเลยนะคะ ออปชันอื่นๆมีอีกมากมายเลย ตามที่ทางบ้านเมื่อสักครู่ถามมาในเรื่องของโหมดการขับขี่ เดี๋ยวจะมารีวิวโหมดการขับขี่กัน แล้วก็จะมาพูดถึงตัวช่วยการขับขี่อีกด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะเข้าโหมดการขับขี่ได้อย่างง่ายดายผ่านตัวปุ่มที่อยู่ที่คอนโซลกลางนี้เลยนะคะ โดยที่ GLA คันนี้เนี่ยจะมีการขับขี่ทั้งหมด 4 รูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มาที่ตัวหลักๆก่อนนะ Sport Comfort แล้วก็ Eco นะคะ Sport จะเน้นความ Dynamic ในการตอบสนอง Comfort คือโหมดกลางๆเป็น Default Eco จะเน้นความประหยัด แล้วโหมด Individual คืออะไร โหมด I หรือโหมด Individual นะคะ มีไว้สำหรับการตั้งค่าแยกกัน เช่น เราอาจจะชอบ feeling เครื่องยนต์ค่ะ แบบสปอร์ตค่ะ แต่ชอบ handling พวงมาลัยชอบนุ่มๆ แบบ Comfort ค่ะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลือกนะคะ แต่ละส่วนแยกกันได้นะคะ นอกจากนั้นระบบความช่วยเหลือมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบการทรงตัว ESP นะคะ สามารถเปิดปิดได้ หรือว่าจะเป็นตัวเลนนะคะ tracking assist นะคะ เวลาที่เราออกจากเลนเขาก็จะตื้อดึงขึ้นมาบอกเรานะคะ parking assist นะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ระบบช่วยจอดมีไหมคะคุณเอง
ต้องบอกว่ามีแน่นอนนะคะน้องยา ครบถ้วนทุกๆระบบเลยนะคะ เข้าเกียร์ถอยปุ๊บกลายเป็นกล้องถอยเลยนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ สบายมากๆ นอกจากนั้นใครขี้เกียจถอยจอดจ้ะมาเลยนะจ๊ะ ที่โหมด parking นะคะ pilot ค่ะ ตัว P ตัวนี้ย่อมาจาก parking pilot นะคะ ซึ่งจะเห็นว่า สามารถเลี้ยวเข้าซองจอดเอง เลี้ยวหักพวงมาลัยเอง จากเซ็นเซอร์ของตัวรถได้เลยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า
เลิศมาก
หล่อมากๆสวยงามตามท้องเรื่อง
ครบเลยเนาะ หน้าจอก็ยาวด้วยเนี่ย
แบบสุดๆเลยนะคะ คราวนี้เรามากันที่ส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ GLA 200 นะคะ มาพร้อมรหัสเครื่อง 200 ค่ะ หลายคนฟังรหัสเครื่องก็รู้แล้วว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ในรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะคะเน้งบอกเลยว่าตัว CC เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะมาก อย่างคันนี้เนี่ย CC อยู่ที่ประมาณ 1,300 นะคะ 1,300 CC นะคะ แรงม้าอยู่ 163 แรงม้าค่ะ แต่ในขณะเดียวกันฟังตัวเลขนั้นอาจจะไม่ได้ว้าว แต่ค่ะ ด้วยความที่จริงๆแล้วเนี่ย feeling การขับขี่ส่วนใหญ่เนี่ยมันถูกตัดสินด้วย torque มากกว่าแรงม้า เพราะเวลาที่เราออกตัวต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ torque นะคะ เครื่องเบนซินตัวนี้เนี่ยมีการใช้เทอร์โบมาประกอบด้วย เพื่อเพิ่ม boost ในส่วนของ torque นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกตัว เรามีการเปลี่ยนเลนเร่งความเร็วนะคะ สามารถมีการตอบสนองได้เป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นสามารถใช้ขับในเมืองได้ขับวิ่งระยะไกลไปต่างจังหวัดได้โดยที่สามารถ ตอบสนองได้แล้วแบบว่าไม่กักตัวรถสวยงามตามท้องเรื่องเนาะอะสเปคนะซูมให้ดูตัว trim นิดนึงนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนนะอ่ะเสร็จแล้วข้างหลังให้น้องยารีวิว ใหม่แค่ไหนน้องยา
ใหม่กริปคือแบบว่า
14,000 กิโล
โอ้โหเหมือนไม่เคยมีใครนั่งมาก่อนอะ
ถูกต้องค่ะข้างหลังนี่ใหม่กริบจริงๆนะ
เนาะ
Alcantara ใหม่กริบตึงเป๊ะ ด้ายแดงนี่คือแดงคมกริบอารมณ์เหมือนแบบไม่เคยมีใครถูนางเลยนะคะ
ใช่ ได้แดง เนาะ ดูสิ
คราวนี้
ให้ จะต้องซูมชัดๆนะคะดู
สวยมากนะคะ
เนียบมาก แล้วข้างหลัง นั่งสบายหัวไม่ติดด้วย
ค่ะคำถามถึงกล้องรอบคันนะ คันนี้มีกล้องถอยนะคะ กล้องถอยหลังนั่นเองค่ะ คราวนี้พับเบาะให้ดูหน่อยค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะคราวนี้สามารถพับได้นะคะ แบบ 40 20 40 พับได้แยกกันถึง 3 ตอนเลยทีเดียว จะนั่งคู่สัมภาระแบบที่น้องยานั่งอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าน้องยาลองพับแบบหมดเลยให้ทางบ้านดูหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยที่ซื้อ GLA ไปเนี่ยนะคะ ก็อยากที่จะหา รถที่ใส่ของได้เยอะเนาะ
อืมโอ้โหกว้างนะเนี่ยพอพับเสร็จแล้วอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพับแบบนี้เนี่ยนะคะก็จะ ถูกใจเลยสำหรับสายขนนะคะใครจะขนอะไร
มากงมาก๊อกอะไรใส่ได้เลยนะ
นะคะ ก็สามารถขนได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวนะ เรียกได้ว่าคันเดียวเนี่ยครบจบทั้งใช้ทุกวัน ใช้สั้นใช้ยาว ใช้ขนของขนคนนะคะ ลงตัวในงบ 1,650,000 บาท คันนี้วิ่ง 14,000 นะคะ กิโลเมตรนะคะ และยังมีวารันตีศูนย์เบนซ์ถึงปี 2026 อีกด้วยโอ้โห
โอ้โหวารันตีก็ยังเหลือ
เรียกได้ว่าไม่น้อยวารันตียาวนะ ไม่หมื่นเดียว วารันตีก็ยาวนะคะ คราวนี้เรามาดู Minor Change เปลี่ยนเล็กน้อยนะคะของ GLA ตัวนี้กันดีกว่านะอ่ะเราลองดู Photo Hunt กันนิดนึงนะอ่ะน้องยา Photo Hunt สิมันต่างกันตรงไหนบ้างนะ
ข้างหน้าต่างไหมนะคะ
สักเล็กน้อยนะคะหาสัก
เหมือนยังเหมือนอยู่ไหม
2-3 จุดนะคะ จุดแรกเลยแน่นอนนะเวลารถที่มีการ minor change นะคะ ทุกรุ่นต้องเปลี่ยนไฟหน้านะคะเพราะฉะนั้น
เพราะว่าอยู่ว่าไฟหน้าไม่ค่อยเหมือน
ไฟหน้านะคะจะมีความมินิมอลมากขึ้นนะ จะเห็นว่าตัวก่อน Facelift เนี่ยเขามีเส้นโครเมียมมีความแบบฉวัดเฉวียนอะแต่ว่าเทรนด์ของดีไซน์มันจะน้อยลง less is more minimal ลงเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวไฟหน้าเนี่ยจะมีความมินิมอลมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของรถเบนซ์ก็คือโครเมียมที่เป็นอายไลเนอร์ด้านบนอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันกันชนหน้าก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะ ก็คือมีการแยกตัว grille สองฝั่งเนี่ยเข้าไปอยู่ในสี่เหลี่ยมของตัวเองนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็ยังมีเส้นสายของโครเมียมเนี่ยคล้ายๆเดิม ยังเป็น diamond grille นะคะคล้ายๆเดิมนะคะ ล้อแม็กของเรานะคะก็จะเป็นลายเดิมแต่เปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ อะไรอะสเกิร์ตด้านข้างก็คล้ายเดิมนะคะ ไฟท้ายจะมีการปรับเปลี่ยนให้มีความทันสมัยมากขึ้น มีหยักที่ตรงกับตัวนี้เห็นไหม เส้นนี้มันลากลงมาแล้วก็มาต่อที่ไฟท้ายแล้วก็ไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ตัวเนี้ย มันจะน้อย ก็คือมันจะออกมานิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยจะออกมาเยอะกว่า นะคะของตัว Facelift ของเรานะคะแล้วก็เส้นสายของไฟ LED จะมีความล้ำสมัยมากขึ้นนะคะ ออปชันนะคะของเรานะคะภายนอกของเรานะคะก็ยังคล้ายคลึงกันนะคะ ชุดแต่ง AMG ฝาท้าย Blind Spot Keyless นะคะใกล้เคียงกันค่ะ ตัว GLA Facelift เนี่ยหลักๆเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ที่ภายในแล้วก็ออปชันค่ะทุกคน อย่างหนึ่งที่คือว้าวเลยสำหรับ
โอ้โหเห็นแล้วด้วย
Facelift นะคะ ก็คือด้านบนเลย
นี่มีซันรูฟ
หลังคาแก้ว panoramic บานยักษ์ที่ใส่มาให้สำหรับโฉม Facelift นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น
ยาวไปจนถึงข้างหลังอ่ะ
แค่เฉพาะหลังคาแก้วอย่างเดียวเนี่ยก็
ก็กินขาดแล้วเนาะ
โอ้โห นะมูลค่าหลายแสนแล้วนะคะ
ก็เลิศแล้วอ่ะ
แล้วก็เปิดได้สวยๆ ชิลๆแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ สวยๆ ชิลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็
เหมาะขับต่างจังหวัดมากเลย
ถูกต้อง
ยิ่งแบบภาคเหนืออากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ใช่ feel นะคะ
รับลม
ผ่านปีใหม่ไปแล้ว ใกล้จะสงกรานต์อีกแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่หารถเตรียมไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยเริ่มจัดไฟแนนซ์ตั้งแต่วันนี้กันเลย จะได้ไม่ต้องไปรีบฉุกละหุกกันนะจ๊ะ คราวนี้เปิดหลังคาสวยๆนะคะ นอกเหนือจากนั้นอีกความแตกต่างหนึ่งที่ เรียกได้ว่าโดดเด้งออกมาเลยอ่ะเข้ามาแล้วเห็นชัดว้าวเลย คือ ตัวพวงมาลัยนะคะนั่นเองนะคะ พวงมาลัยตัวเวอร์ชั่นใหม่ของเราทุกคนมีโลโก้ Mercedes-Benz ใหญ่ยักษ์อลังการนะคะ เปลี่ยนเป็นตัว 5 ก้านกั้นบนกั้นบนซ้ายขวาข้างล่าง ปลายตัดข้างล่างนี่เป็นเอกลักษณ์ของ AMG Stitching สีแดงอย่างเท่นะคะ จุดที่ 3 ที่ว้าวเลยของตัว Facelift นะคะ โอ้โห trim ที่เป็น Star Pattern แล้วเป็น Star Pattern ที่มีไฟเปลี่ยนสีออกมาจากข้างในอ่ะ คือแบบว้าวมาก อันนี้เป็นดีไซน์ที่แบบชอบมากนะคะ ไฟแบบว่าเปลี่ยนสีนะ แบบอ่ะหลากสีมาอ่ะขอแบบม่วงเหลืองเลยอะเนี่ยเห็นม่วงความม่วงเหลืองไหม
ตรงนี้คือ ชอบแบบ
ม่วงเหลืองแดงส้มโอ้โห
ชอบ GLA เพราะว่ามันมีไอ้ตรงนี้นี่แหละ
เนาะไฟที่ออกมาจาก Star Pattern ตัวนี้
ใช่
เลิศหรูสุดๆนะคะ แล้วเราก็ชอบเนี่ยอุ้ยชอบความเปลี่ยนสี
เนาะสีชมพูอ่ะโอ้โห
เห็นไหมเขารู้จากคนหวานๆอย่างเราสองคนนะน้องยา แล้วไหนไหนไหนขอไฟแบบแนวเท่ๆให้ตากล้องบ้างสิ นะเห็นไหมเปลี่ยนเป็นแนวเท่ๆน้ำเงินแดงสีกัปตันอเมริกามาเชียร์เนี่ยโอ้โหดูไฟที่ออกมาจากช่องแอร์ที่เป็นลาย
อืม
Turbine นะคะเลิศมากนะ interface คล้ายคลึงกันนะคะเออใช่ interface ที่เปลี่ยนไปเลยจ้ะ นี่ไง touchpad หายไปแล้วนะคะเพราะว่าไม่ต้องมี
อืมดูหรูหรานะ
touchpad แล้วไง
เนาะ
มีตัวนี้แล้ว
แล้ว บนหน้าจอไปเลย
เราก็ touch เอา แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับ ตัวโหมดการขับขี่นะคะ Dynamic ตัวนี้นะคะ ผ่านตัวปุ่มนี้ได้ คือไม่ต้องไปงมหาฟังก์ชันนะเนาะ กดได้เลย แล้วก็สามารถที่จะปรับนะ ปรับนู่นปรับนี่ Sport Eco Comfort ได้เลย แล้วก็ Parking Pilot ก็กดได้อย่างง่ายดายนะคะ สามารถที่จะมีกล้องถอยนะคะ ชัดเจนอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้น สะดวกสบายแน่นอนนะ Navi
แล้วข้างหลังมีแอร์ให้ด้วย
มีแอร์หลังด้วยนะคะ Apple CarPlay Android Auto Navi กล้องถอย Blind Spot Assist ต่างๆ ครบถ้วนไม่ต้องกลัวเลย
ครบ
ข้างหลังเป็นยังไงนั่งสบายไหมจ๊ะน้องยานะคะ
โอ้โหข้างหลังคันนี้ก็เนี้ยบพอๆกันเลยอะเนาะ
เนาะซูมให้ดูอีกครั้งนะ เอาจริงๆ20,000
ดู
กับ 10,000 กิโลเนี่ยใหม่ทั้งคู่นะคะกริบกริบทั้งคู่เลย
ใหม่กริปเหมือนกันเลยเนาะ ข้างหลังเนี่ย ไม่มีไม่มีอะไรเป็นที่ติเลยดู
feel ดีมากๆนะคะ
ดูหน้าแดงอยู่
เรียกได้ว่า
แล้วก็มีแอร์ส่วนตัวให้ด้วย
ประหยัดไปเป็นครึ่งล้าน แล้วคันนี้เนี่ย
แพด
ถูกต้องฟินมาก
มีนะคะ
ๆ ค่ะ แล้วคันนี้เนี่ย warranty ยาวถึงปี 2027 เลยทีเดียวนะ
โอ้โห
รถเนี่ยออกห้างมาปี 2024 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟินอะฟินยาวๆนะคะ ใช้แบบประหยัดยาวๆเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่า เลือกยากเลยนะน้องยาสองคันนี้นะคะ เลยอยากให้ดูที่ตรงงบประมาณมากกว่านะคะ เลยใครที่อยากอยู่ในงบล้านกลางนะวางแผนไว้ตรงนั้นนะคะ เชียร์คันขาว 14,000 กิโลหาไม่ได้อีกแล้วค่ะนะไม่ได้กรอไม่ขายนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นมีคันเดียวรถมือสองทุกคันมีคันเดียวในโลกถ้าช้าก็อดเลยนะจ๊ะส่วนคันนี้โฉม Facelift นะใครที่ชอบหลังคาแก้วมาจัด Facelift กันดีกว่าในงบ1,999,000 วารันตีศูนย์ยาวทั้งคู่คันนี้ถึงปี 27 คันนู้นถึงปี 26 นะคะเพราะฉะนั้นสบายใจ
เนาะคันนี้ ถ้าจะถามว่าแบบ เลือกด้วยอะไรดีต้องบอกว่าเลือกด้วยตามงบเลยเนาะว่าใครสนใจ
ใช่ เลือกได้2แบบนะ1เลือกตามงบ2เลือกตามสี
อืม
นะถ้าจริงๆแล้วใครที่อาจจะงบล้านปลายแต่ถ้าสมมุติชอบสีขาว
สีขาวก็ได้เนาะ
จัดคันนั้นได้เลยค่ะจริงๆแล้วโฉมเดียวกันราคาก็ต่างกันเล็กน้อยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยตั้งบัดเจ็ตไว้ประมาณไหนนะคะ
แล้ว GLA เป็นอะไรที่
แล้วก็วิ่งหมื่นด้วยอะ 14,000 โลคันขาว
ใช่ วิ่งไม่น้อยแล้วก็เป็นอะไรที่พอ่เข้ามาแล้วไปไวตลอด
ใช แน่นอนค่ะ
ตอนนี้ก็หมดเลยนะ GLA เหลือแค่นี้สองคันใหม่เนี่ย
ถูกต้องเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเพราะว่า ของเราเนี่ยยิ่งรถในงบล้านบวกลบเนี่ยจะไปเร็วมากๆเพราะว่ามันไม่ค่อยมีค่ะส่วนใหญ่มันจะอยู่ในเรนจ์ประมาณ3 ล้าน 2-3ล้านบวกลบ
เนาะ สองสามล้านสองล้านกว่าๆอย่างนี้เนาะ
เพราะฉะนั้น คันไหนที่เป็นงบล้านกว่าเข้ามาเนี่ยก็คือไปเร็วมากๆเลยนะ
ใช่แล้วยิ่งแบบ
เพราะฉะนั้นค่ะใครที่กำลังหา GLA อยู่ไม่ว่าโจทย์เดิมในใจของคุณจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงหรือรถมือสองนะคะมาเลยมาจัดนะคะ1ใน2คันนี้นะคะยินดีนะย้ายบ้านกำลังหาเจ้าของใหม่อยู่นะคะ Benz Motor Mall ของเราอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะต่อมอที่77นะคะมีสาขาเดียวนะตัวเอง
อย่าหลงเข้าใจผิดนะ
Motor Mall นะคะมาแล้วต้องมีกาแฟสดที่เป็น blend ของที่นั่นกินนะคะถ้าไปถึงแล้วถามว่าที่โชว์รูมมี blend กาแฟของตัวเองไหมแล้วเขาตอบว่าไม่มีเนี่ยแปลว่าผิดที่นะจ๊ะ
ใจที่นะ
นะต้องไหมถูกที่ถ้าไปแล้วถามว่ามีเสิร์ฟกาแฟ drip ไหมแล้วถ้าเขาบอกว่าไม่มีก็แปลว่าผิดโชว์รูมนะคะ
ถ้ามาแล้วไม่มี welcome drink อะไรเลยผิดนะ
ก็ผิดโชว์รูมเหมือนกันนะคะแล้วถ้าเป็น welcome drink สีอื่นก็ผิดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
แล้ว สีแดงนะ
ต้องเป็น welcome drink สีแดงเท่านั้นนะคะถึงจะมาถูกโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะอยู่ถนนเกษตรนวมินทร์นั่นเองค่ะ
ต่อมาที่77นะคะเปิดทุกวัน้
ใช่แล ว
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยทุกวัน9 นาฬิกาถึง18โมงเย็นนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
18 นาฬิกาเออนะ
18 นาฬิกา
อ่ะ
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
ประมาณนี้
โทรเข้ามาหาเราเลยนะคะไม่ต้องเขินค่ะ 092-924-5641 หรือจะแชทเข้ามา Line Official นะคะ @BenzMotorMall หรือว่าจะ inbox Facebook มาตามที่คุณสะดวกได้เลยนะคะเน่งและทีมงานยินดีที่จะคอยตอบคำถามแล้วก็ให้บริการอยู่ตลอดเลยไม่ต้องห่วงว่าจะโทรมาแล้วซื้อไม่ซื้อหรือยังไงแค่ให้เรานะคะได้โอกาสที่จะเป็นทางเลือกของคุณนะคะให้ข้อมูลคุณเพิ่มเติมแค่นั้นก็เป็นเกียรติอย่างสูงแค่ได้รู้จักกันไว้ก็เป็นเกียรติอย่างสูงแล้วค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะพบกันใหม่อีกครั้งในวันศุกร์นี้นะจ๊ะ เวลาบ่ายโมงตรงกับเน้งค่ะ หรือพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าใครว่างบ่ายโมงมาเจอกับ น้องทีมที่ปรึกษาการขายของ Benz MOTOR MALL กันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะแอดที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ